ใน2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาของชาวบ้านที่สุมรวมชาวบ้านอยากให้เราเข้าไปทำอะไร
เพราะอยากให้มีผู้แทนในเขตของตนเอง เนื่องจากว่าเกิดปัญหาขึ้น ตอนนี้เราเหมือนว่าเป็นแค่ได้ช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็รับฟังปัญหา ซึ่งใช้คำว่าอยู่นอกสภา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการแก้ปัญหาก็คือการที่จะต้องมีผู้แทนเพื่อเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนในรัฐสภาว่า ของในเขตเราเกิดปัญหานี้เกิดขึ้น เราควรจะมีการขอความช่วยเหลือยังไงบ้างเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือชาวบ้านได้มากที่สุด
เท่าที่ลงไปแล้ว2 เดือนเนี่ยมั่นใจไหม
ก็ ค่อนข้างมั่นใจนะคะ เพราะเนื่องจากว่านโยบายของพรรคนี้สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนและสามารถเข้าได้ถึงจริง เช่น นโยบายคือ 30 บาทรักษาทุกโรคนะคะ แต่ก่อนนี้คือเราก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆกลายเป็น
ครับ
30 บาทรักษาทุกที่
ทุกที่
ซึ่งสามารถที่จะใช้คำว่าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเข้าถึงสำหรับบางคนที่มีการเจ็บป่วย แล้วก็ไม่มีเงินไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุดเลยณเวลานี้ค่ะ
ครับเรื่องตรงนี้ก็คือเสริมที่เป็นนโยบายที่เกิดขึ้นตั้งแต่รุ่นไทยรักไทยตอนนั้นก็คือท่านนายกทักษิณชินวัตรเป็นนายกซึ่งเรารู้กันอยู่แล้ว ว่าคนเวลาเจ็บป่วยเนี่ยไม่กล้าไปสถานพยาบาลก็เลยคิดเป็นโครงการนี้เกิดขึ้นแล้วก็วันนี้อาจจะมีโครงการที่ปรับปรุงขึ้นมาก็คือเมื่อก่อน30 บาทรักษาทุกโรคถ้าป่วยเป็นคนขุนหาญถ้าป่วยที่ไหนต้องกลับมารักษาที่ขุนหาญแต่วันนี้รักษาทุกที่ไปป่วยภูเก็ตก็รักษาภูเก็ตได้
ใช่ค่ะ ใช่
นี่คือนโยบายธงที่ทำไว้ ในประเด็นต่อมาเท่าที่ไปพบเจอกับชาวบ้านปัญหาที่ชาวบ้านอยากให้แก้ไข มากที่สุดตอนนี้คือ
น่าจะเป็นราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำค่ะ คือเป็นแบบ number one ของชาวบ้านเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าคือตอนนี้คือใช้คำว่า ในเขตพื้นที่นี้ส่วนมากจะเป็นใช้คำว่าชาวรากหญ้า ซึ่งจะทำสินค้าเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลัง แล้วก็ยางพารา แล้วก็พืชผลอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของที่นี่ก็คือทุเรียน ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ราคาตกต่ำมาก และชาวบ้านก็มี เสียงเรียกร้องมาว่า เอ๊ะ ตอนไหนราคาข้าวจะขึ้น ซึ่งเป็นพืช หลักที่
ครับ
เราต้องกินต้องใช้จริงๆ การแก้ไขราคาผลผลิตทางการเกษตรแล้วน่ะ จริงๆ มันมีหลายขั้นตอนมาก มันจะต้องมีขั้นตอนของการส่งออก แล้วก็มีการเจรจา แล้วก็มันจะส่งผลต่อราคาผลผลิตเข้ามาสู่ประเทศไทยอีกค่ะ
ผมเสริมตรงนี้ให้กับกุ้งนิดหนึ่งนะครับว่าในวันที่ราคายางพาราสูงสุดในประเทศไทยขณะนั้นก็คือรุ่นของท่านนายกทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งในวันนั้นเนี่ย เราสามารถกำหนดราคายางพาราได้ด้วยตัวเราเองนั่นก็คือท่านทักษิณเนี่ยเป็นประธานในอาเซียนเชิญบุคคลในประเทศที่ใกล้เคียงใน 6-7 ประเทศไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นอินโดไม่ว่าจะเป็นมาเลมานั่งตกลงรวมกันแล้วว่าใครจะซื้อราคายางเนี่ยมัน เราต้องเป็นผู้กำหนดแต่วันนี้เนี่ยมันกลายเป็นผู้ค้ามาแทรกแซงซึ่งวันพอเราเดินไปในพื้นที่เราก็เห็นปัญหาราคาเหล่านี้ เมื่อเห็นปัญหาราคาเหล่านี้อย่างที่ภูริกาหรือว่ากุ้งว่าเนี่ยนะครับการแก้ปัญหาราคาพืชผลเนี่ยการแก้ปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตร มันจะต้องได้รับการดูแล และก็ได้รับการประสานงาน ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการแก้ไขทุกภาคส่วนเยอะมาก ทีนี้คำว่าพอคำว่าเยอะมากเนี่ย ต้นตอของคำว่าเยอะมากเนี่ยมันจะต้องเอาปัญหาเนี่ยมานั่งคุยกันบนโต๊ะก่อน วันนี้ปัญหาของชาวบ้าน ยังอยู่ที่ภูสิงห์ยังอยู่ในสวน ยังไม่มีใครเอาไปพูดในสภา ก็เลยเป็นที่มาว่าการที่มีตัวแทนเนี่ยสำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือประชาชนต้องมีตัวแทนของเขา วันนี้เราเว้นวรรคเราเสียหาย เราเสียโอกาสกับการเราไม่มีตัวแทนในช่วงเกิด วิกฤตในช่วงของการเกิดปะทะกันเหมือนกัน เราไม่มีตัวแทน ผมอยากพูดแล้วก็ฝากพี่น้องไว้ว่าทำไมรัฐบาลของทักษิณชินวัตรแก้ไขปัญหาได้อย่างต่อเนื่องเพราะทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี 5 ปีถึง 6 ปี เราจึงแก้ไขปัญหาได้ แต่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมา เราก็เป็นได้ไม่นานพอมาเจอวิกฤตปัญหาต่างๆเข้าอีกเนี่ยมีเวลาในการแก้ไขปัญหานี้น้อยมาก จึงอยากจะฝากกับพี่น้องว่าตลอดระยะเวลาก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะเข้ามาประเทศเราอยู่ในสภาวะที่ต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ย่ำแย่มาก 9 ปีที่ผ่านมากับรัฐบาลของรัฐประหารนั้น เราไม่ต้องไปพูดว่าเป็นรัฐบาลของใคร แต่เป็น 9 ปีที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหากับเศรษฐกิจ ประสบปัญหากับปากท้อง เราเข้ามาในวันที่ประเทศกำลังประสบปัญหา ด้วยระยะเวลา 1 ปีเศษ ผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับพรรคเพื่อไทย และก็มอบให้กับผู้สมัครภูริกาหมายเลข 1ของพรรคเพื่อไทย ทุกสิ่งที่เราทำไปนั้นอยู่บนพื้นฐานต้องการความสงบ และต้องการให้ประชาชนมีชีวิตที่อยู่ดีกินดี วันนี้ พรรคเพื่อไทยเองต้องการอีกหนึ่งกำลังใจ ต้องการอีกหนึ่งเสียงคุณภาพ ที่เป็นตัวแทนจากพี่น้องชาวขุนหาญเข้าไปนั่งในสภา แล้วก็เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวขุนหาญชาวภูสิงห์ที่จะสะท้อนปัญหาต่างๆของท่านฝากกุ้งภูริกาเบอร์ 1เป็นตัวแทนของคนขุนหาญและก็ภูสิงห์การสร้างบ้านการสร้างเมืองการแก้ปัญหาใดก็แล้วแต่ ไม่ใช่พูดวันนี้และพรุ่งนี้แก้ได้พรรคเพื่อไทยเองเข้าใจเรื่องนี้และเข้าใจความรู้สึกของท่าน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากท่าน สิ่งเหล่านั้นมันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ แม้ว่าจะนานจะเหนื่อยจะหนักอย่างไร เราเชื่อว่าถ้าเราสามัคคีกันพรรคเพื่อไทยก็พร้อมจะจับมือไปกับท่านครับ